ซื้อผ่อนดอกเบี้ยมันแพงมาทางนี้เลยครับวันนี้พี่มอดจะมาแนะนำรถอีกหนึ่งคันที่บอกเลยว่าซื้อสดโคตรถูกกับเจ้าคันนี้เลย Mazda 2 เครื่องยนต์ 1.5 Spirit Elegance ปี 2012 คันนี้เป็นรถที่บอกเลยว่ารถบ้านแท้ใช้งานน้อยปัจจุบันวิ่ง 100,000 โล ฟังไม่ผิด 100,000 โลกับราคา 200,000 ต้นๆเท่านั้น ตัวรถเป็นรูปโฉมแบบสปอร์ตรุ่นนี้เป็นรถสไตล์ซีดานหรือเป็นเก๋ง 4 ประตู ตัวรถมาพร้อมกับตัวล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนี่ตัวรถสี สวยๆ ตัวรถโครงสร้างแท้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือเคลมหนักเลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรถด้านในกันนะครับคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับตัวสีรถอย่างสวยงาม ด้านข้างเป็นตัวหนังตัดด้วยดิ้นด้ายสีแดงเหมือนตัวเบาะรถเลยนะครับ และที่สำคัญตัวรถใช้งานน้อย 100,000 โล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับเครื่องเสียงรองรับ CD MP3 พร้อมกับตัวปรับความเย็นแบบเมนวลอย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้เป็นตัว Elegance เครื่องยนต์เป็น 1.5 ลิตร สีเดิมแบบนี้เลย สีแดงรถไม่เคยไขไม่เคยแกะ ภายในสวยด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลย อุปกรณ์ครบรถไม่เคยจมน้ำรับประกัน 100% กับราคาเพียง 235,000 บาท ใครซื้อสดโคตรคุ้มหรือจะผ่อนก็ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กว่าบาท พร้อมกับรับโปรโมชั่นช่วยผ่อนของบอยรถบ้านอีก 6 เดือนเต็มสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่บอยรถบ้าน ทุกสาขาหรือช่องทางเพจของบอยรถบ้านก็ได้ บอยรถบ้านของเรามีรถมากกว่า 300 คัน ให้ทุกท่านได้เลือกกันนะครับ วันนี้ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ครั้งต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย